ร้อนๆเลยครับวันนี้นะครับกับวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับมาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยเกม ความรุนแรง นะครับก็เรียกว่า aconztv ก็เคยพูดไปในเรื่องของตัวประเด็นนี้นะครับกับตัวประสบการณ์ของตัวเองนะครับที่เคยพูดไปนานมาแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เคยไปพูดบ้างแล้วนะครับวันนี้ก็จะหยิบเอามาพูดกันต่อ นะครับกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าพูดกันเนี่ยโอ้โห 2-3 ชั่วโมงเนี่ยก็คงจะยังไม่จบนะครับเพราะว่าตัวประสบการณ์ในวงการวิดีโอเกมผมเองมากกว่า 30 ปีเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีอะไรให้มาพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับก็เรียกว่าเอาหยิบเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับกับเรื่องของตัวเนื้อหาข่าวที่วันนี้หลายๆคนก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับเกมแล้วก็ความรุนแรงก็เกิดขึ้นมากันอีกแล้วนะครับกับในประเทศไทยเราเองนะครับแต่นี่ต้องบอกนะครับเพื่อนๆเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกันทั่วโลกไม่ได้มีแค่เฉพาะประเทศไทยนะครับไทยแลนด์เท่านั้นไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ นะครับอย่ามามองว่าประเทศไทยเป็นสิ่งที่มันผิดปกตินะครับอะไรที่ต้องมาโทษเกมความรุนแรงนะครับเกิดขึ้นเนี่ยเพราะเกมเป็นเรื่อง ปกติของทั่วโลกที่มันเกิดขึ้น นะครับทั่วโลกไม่ใช่มีแค่เพียงแค่เฉพาะประเทศไทยนะครับแต่ผมเองก็ไม่ได้จะมาแก้ตัวอะไรนะว่าโหเกมเนี่ยสร้างแต่สิ่งดีๆให้กับในวงการนะครับเพราะคุณเองทำช่องเกี่ยวกับเกมนี่คุณก็ต้องอวยเกมสิอันนั้นมันไม่ใช่นะครับเพื่อนๆผมเองก็จะเอาตัวประสบการณ์ของตัวเองเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องไปเอาประสบการณ์ของคนอื่นแหละเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยพูดออกมาได้ค่อนข้างที่จะเต็มๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าวันไหนเนี่ยเดี๋ยวได้คุยกับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเอามาแชร์กันได้ออกรสออกชาติมากกว่านี้นะครับแต่ในครั้งนี้ก็เอาเป็นประสบการณ์ของผมเองแล้วกันนะครับว่าเกมมันส่งผลเสียอะไร กับตัวของผู้เล่นบ้างนะครับผมบอกเลยนะครับอันนี้เลย สายตา เพื่อนๆคนไหนที่เป็นเกมเมอร์ในยุค 80 ดีไม่ดีอาจจะสายตาสั้นกันมาตั้งแต่ในช่วง วัยประถมปลายนะครับหรือว่ามัธยมต้นหรือวัยมหาลัย นะครับจากการที่ใช้สายตาในการเล่นเกมอย่างหนักหน่วงแล้วก็เล่นแบบผิดที่ผิดทาง นะครับแบบชนิดที่เรียกว่าต้องแอบพ่อแอบแม่มาเล่นในช่วงแบบดึกๆเช้าตรู่ นะครับปิดไฟมืดๆนะครับหรี่เสียงปิดเสียงทีวีนะครับให้มิดเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่รอดจากการกดของตัวจอยสติ๊กที่มันมีเสียงอยู่นิดๆหน่อยๆจนโป๊ะแตกต้องเรียกให้กลับเข้าไปเข้านอนนะครับในการเล่นที่มืดต่างๆเนี่ยเรียกว่ามันส่งผลเสียกับตัวสายตาอย่างแน่นอนนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการนั่ง การเสียบุคลิกภาพนะครับไหล่หอไหล่ตกนะครับหลังคู้นะครับอันเนี้ย ก็เป็นผลเสียจากการเล่นเกมนะครับเพราะพฤติกรรมของผู้เล่นเกมที่เรียกว่าคนติดเกมนะครับเด็กติดเกม นะครับถามว่าติดเกมเนี่ยใช้อะไรวัดกันผมเอาแบบวัดกันง่ายๆเลยกันนะครับเพื่อนๆก็เรียกว่าถ้าคุณสามารถหยุดการเล่นเกม ได้ประมาณ1สัปดาห์หรือมากกว่า1สัปดาห์เนี่ยโดยที่ไม่ได้เล่นเกมแล้วก็ไม่รู้สึกกระวนกระวายหรือไม่รู้สึกแบบคะยั้นคะยอพ่อแม่ว่าอยากจะเล่นเกมอยากจะเล่นเกมนะครับไม่ใช่ว่าใน1สัปดาห์นั้นเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ย ผมสามารถหยุดการเล่นเกมได้แล้วนะแต่ว่าใน1สัปดาห์นะเพื่อนๆก็พยายามที่จะโน้มน้าวคนใกล้ชิดนะครับว่าขอหน่อยนะขอหน่อยนะอยู่ตลอดเวลาอันนี้ไม่นับนะเพื่อนๆเพราะเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยรู้เป้าหมายอยู่แล้วนะครับว่าถ้าผ่านไป1สัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวก็ได้เล่นแล้วนะครับแต่ให้ลองเลยไว้เลยว่าถ้ามันไม่มีเป้าหมายล่ะ อยู่ได้ไหม นะครับถ้าเพื่อนๆสามารถผ่านไปได้นะครับในวัยเด็กตอนนั้นนะครับสามารถทำแบบทดสอบแบบนี้ได้โอ้โห เรียกว่าผ่าน นะครับไม่ใช่เป็นคนติดเกมแต่ถ้าคุณเป็นคนติดเกมเนี่ยก็อย่างที่รู้กัน ไปโรงเรียนก็อยากจะกลับมาถึงบ้านให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะมาเล่นเกม นะครับ เมื่อถึงวันจันทร์ก็ไม่อยากที่จะไปโรงเรียนอยากจะอยู่บ้านเพื่อเล่นเกม นะครับ ซึ่งอันนั้นแหละมันคือสิ่งที่ตัวผมเอง ในวัยเด็ก เป็นแบบนั้นเลยซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าผมเองคือเด็กติดเกม นะครับและผลเสียที่มันเกิดขึ้นมาเห็นไหมครับ บุคลิกภาพของผมเองนะครับโอ้โหกว่าจะแก้กันได้นะครับไหล่หอไหล่ตกนะครับหลังคู้นะครับปัจจุบันก็ยังคงเป็นอยู่นะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้หนักเหมือนกับในช่วงตอนเด็กๆแล้ว นะครับในตอนเด็กๆเพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยบางทีเรานั่งเล่นนานๆใช่ไหมครับ 2-3 ชั่วโมงติดๆกันบ่อยๆเนี่ย ไหล่มันก็ตกบ้างนะครับหลังก็คู้บ้าง ใช่ไหมครับมันก็เสียบุคลิกภาพ นะครับแต่ผมเองก็โชคดีหน่อยว่าในตอนที่เราติดเกมในวัยเด็กเนี่ย เครื่องเล่นเกมคอนโซลที่เราได้มาช่วงที่ผมในยุค 80 เนี่ยก็เป็นมรดกตกทอดจากญาติๆนะครับเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลอาตาริ นะครับที่ได้เล่นในยุคนั้นแล้วก็เรียกว่า มัน ทำให้ผมเองกลายเป็นเด็กติดเกมเลยแหละนะครับจากเด็กที่ มีแต่การเรียนนะครับไปโรงเรียนก็คือเรียนใช่ไหมครับไม่มีอะไรนะครับเพราะทุกวันไปก็คือไปเรียน มันอาจจะมีบางช่วงที่มันมีพวกเกมกองเกมกดเข้ามาให้เห็นบ้างแต่มันก็ไม่ได้สร้างแรงกระเพื่อมจนแบบให้เราติดแบบอย่างงอมแงม นะครับเพราะว่าเราก็ยังไป เล่นแบบกระโดดหนังยาง เป่าหนังเป่ากบนะครับปั้นดินน้ำมันนะครับยังไปเล่นอย่างอื่นนะครับวิ่งเปี้ยวไล่จับอะไรแบบนี้กันอยู่ซ่อนแอบใช่ไหมครับ ก็ยังไม่ถึงกับว่าติดเกมกดขนาดนั้นแต่พอเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยอาตาริเท่านั้นแหละโอ้โห ประสบการณ์ในการที่มันให้ผมเองเนี่ย ได้ความแตกต่างจากการเล่นพวกเกมกดที่เป็นเกมวงเกมวอชอะไรแบบนี้มัน เห็นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ติดกันอย่างงอมแงมและมันก็ส่งผลเสียกับการเรียน ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนเลย นะครับแล้วมันก็ทำอะไรอีกอ่ะเพื่อนๆทำให้เราเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ โกหกพ่อแม่ นะครับโกหกยังไงอ่ะเพื่อนๆก็โอ้โหไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ยไม่สบายป่วยครับ ป่วย ไม่อยากไปโรงเรียนแต่จริงๆเนี่ยไม่ได้ป่วยหรอกนะครับ พยายามสำออยนะครับแรกๆก็ใช้ได้กับแผนนี้ นะครับแต่หลังๆเนี่ยพ่อแม่รู้ป่วยอะไรเนี่ย ยังมีแรงเล่นเกมถ้าป่วยจริงอ่ะนอนไปเลย นะครับกินยาแล้วนอนไปเลย นะครับไม่ต้องลุกขึ้นมาเล่นเกม ก็ถือว่าสภาพแวดล้อมผมยังโอเคนะครับที่พยายามที่ยังฉุดรั้ง นะครับไม่ให้แบบถลำลึกเข้าไปได้มากกว่านั้นแต่มันก็ไม่สามารถที่จะต้านทาน กับกระแสของวงการวิดีโอเกมได้นะครับเพราะผมเข้าขั้นแบบเรียกว่าโอ้โหเข้าไปในเส้นเลือดเลย นะครับ เพราะขนาดสภาพแวดล้อมของผมเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่า ตอนที่ผมจะเริ่มติด วิดีโอเกมกับเครื่องเล่นเกมอาตาลิเนี่ย ที่บ้านผมเนี่ย เป็นแหล่งเรียนพิเศษเลยนะ ก็คือคุณครูที่สอนผมที่โรงเรียนเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยเขาคงมาดีลกับแม่ผมที่บ้าน ว่าเดี๋ยวพอตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะมาขอใช้สถานที่มาเปิดเป็นที่สอนพิเศษให้กับนักเรียนต่างๆนะครับที่อยากจะเรียนพิเศษ นะครับก็จะเป็นนักเรียนในหมู่บ้านนี่แหละก็เรียกว่า พอเลิกเรียนปุ๊บ4 โมงเย็นอาบน้ำอาบท่ากินข้าวเสร็จกันที่บ้านใช่ไหมครับทุกคนก็จะวิ่งรวมตัวกันมาที่บ้านผมเพื่อที่จะมาเรียนพิเศษ กับ คุณครูท่านนี้ แล้วก็จะไปหมดสักประมาณ6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นประมาณนี้จะใช้เวลาเรียนประมาณ1 ชั่วโมง นะครับถ้าช้าหน่อยมีเคสในการสอนอะไรที่มันเพิ่มเติมก็จะประมาณ6 โมงครึ่งหรือว่าอาจจะถึง1 ทุ่มนะครับแล้วคราวนี้พ่อแม่ของเพื่อนๆผมที่เป็นเด็กๆเนี่ยก็จะมารับกลับบ้าน นะครับจะเป็นแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์นะครับบ้านผมก็จะเป็นแหล่งที่เอาไว้เรียนพิเศษด้วยก็เรียกว่าโอ้โห มีคุณครูมาสอนถึงบ้านเลยนะหลังเลิกเรียน ใช่ไหมครับ และพอวิดีโอเกมเข้ามาเท่านั้นแหละ นะครับโอ้โห เรียกว่าการเรียนของผมเนี่ยขนาดมีคุณครูช่วยสอนช่วยอะไรนะครับสภาพแวดล้อมเอื้อถึงขนาดนั้นนะเพื่อนๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยบางคนก็อยู่ในชั้นเดียวกันบ้างก็เรียกว่าเป็นคนที่อยู่ใน หมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละนะครับประมาณ 20-30 คนนะครับคนต่างจังหวัดนะผมเองไม่ใช่เป็นคนกรุงเทพนะครับเป็นเด็กต่างจังหวัด นะครับ พอเริ่มโตขึ้นโอเคโครงการนี้ก็ ล้มเลิกไป นะครับแล้วผมถึงขนาดที่ ตอนที่รู้สึกว่าน่าจะจำได้ว่าเริ่มติดเกมอ่ะขนาดคุณครูมาสอนเรียนพิเศษอยู่ที่บ้านเนี่ยผมไม่ออกไปเรียนนะ ผมขลุกตัว อยู่แต่ในห้อง ไม่ออกไปเรียน ได้ยินนะครับเสียงเพื่อนๆทุกคนมาเรียนพิเศษเสียงเหลาดินสอนะครับเสียงเจาะแจ๊ะจอแจแต่ผมเนี่ยอยากจะมีความรู้สึกตอนนั้นนะก็คืออยากจะให้ จบเร็วๆเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้เล่นเกม ถึงขั้นขนาดนั้นเลยนะเพื่อนๆ เป็นไง สุดๆใช่ไหมครับ แล้วมันก็ส่งผลมาโดยตลอดนะครับ ในวัยประถมปลาย มัธยมต้น นะครับเรียกว่าผมเองในการเรียนเนี่ยย่ำแย่มาโดยตลอดนะครับเรียนเพื่อแค่ให้ผ่าน เพื่อให้ผ่านไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อที่จะกลับมาเพื่อที่จะเล่นเกม ให้มันถึงเวลาแล้วก็กลับมาเล่นเกม นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่า จะ100%ทั้งเกมนะครับเด็กต่างจังหวัดเนี่ยมันโชคดีอย่างหนึ่งนะครับที่ตัวสภาพแวดล้อมเองเนี่ยยังมีกิจกรรมอื่นๆเนี่ยพอที่จะมาดึงเวลาของการเล่นเกมได้บ้าง นะครับแต่ก็ไม่ได้ดึงออกมาทั้งหมดหรอกมันยังมีกิจกรรมแบบออกไปเล่นน้ำตกนะครับเล่นน้ำคลองเล่นน้ำทะเลเข้าป่ายางนะครับ ไป จัดทีมเตะฟุตบอลอะไรต่างๆเนี่ยมันยังมีกิจกรรมอื่นๆเนี่ยให้ได้เล่นกันอยู่ นะครับ เพราะว่าตกเย็นเนี่ยบางทีเพื่อนๆก็มากันแล้วนะครับเจอกัน นะครับมันก็พอที่จะทำให้การเล่นเกมเนี่ยพอที่จะทุเลาลงไปได้บ้างนิดหนึ่ง นะครับแต่ว่าวงการวิดีโอเกมก็เพื่อนๆรู้กันว่ามันมีมาอย่างต่อเนื่องมันไม่ได้เป็นแค่กระแส มันเป็นธุรกิจที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน นะครับ มันก็จะมีเครื่องเล่นเกมตัวต่อไปเรื่อยๆและผมเองก็ติดตามตัวเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ๆเนี่ยเรื่อยๆนะครับจนส่งผลกระทบขนาดตอนเรียนจบม.3 เนี่ย จะบอกว่าเลือกทางผิดเลยก็ได้นะครับซิ่วไป1ปีนะครับไม่รู้จะเรียนอะไรนะครับ เรียนไปตามเพื่อน นะครับสุดท้ายก็ต้องยอมซิ่วนะครับแล้วก็ไปเรียนกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยต้องการอยากจะเรียน นะครับก็ไป พอไปปุ๊บเนี่ยก็ยังติดเกมอยู่อีกนะครับถ้าพูดถึงก็เป็นช่วงวัยมัธยมแล้วมัธยมปลายแล้วล่ะ นะครับก็เรียกว่ายังติดเกมอยู่อีกนะครับ การเรียนก็แย่มาโดยตลอด นะครับแย่มาโดยตลอดเรียกว่ากิน C กิน D เนี่ยมาโดยตลอดนะครับเกรดนะครับ B กับ A เนี่ยอย่าได้หวังนะครับน้อยมากน้อยมากจริงๆนะครับ C กับ D เป็นเรื่องปกติ นะครับตัวเกรดเฉลี่ยก็ไม่ได้สูงส่ง นะครับและมันก็ส่งผลมาถึงกับการเรียนต่อในวัยมหาลัย นะครับเพราะว่าพื้นฐานของเราเองเนี่ยก็อย่างที่รู้กัน นะครับว่าพอพื้นฐานมันแย่การที่จะนำเอาตัว รากฐานตรงส่วนนั้นนะเอามาต่อยอดกับในช่วงวัยมหาลัยมันก็ค่อนข้างที่จะได้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพอเข้ามาในกรุงเทพกับวัยมหาลัยนะครับโอ้โห หนักเลยครับคราวนี้เพื่อนๆขนาดตอนนั้นหยุดเกมแล้วนะเพื่อนๆผมจำได้เป๊ะจะเป็นในช่วงคาบเกี่ยวของตัว Play 3 เริ่มออกแล้ว ช่วงนั้นตอนที่ผมมาเรียนนะครับในวัยมหาลัย ก็เรียกว่าตัวเกมเนี่ย ผมเริ่มทุเลาแต่ก็ยังแอบติด PSP ติดมาอยู่ด้วย นะครับในตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยังแอบมีติ่งอยู่ ก็เรียกว่า ถึงทุเรายังไงนะครับกับสิ่งที่เราติดอยู่ในวงการวิดีโอเกมมาอย่างยาวนานเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ ล้างไปได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืน นะครับมาปีแรก เกรดเฉลี่ยไม่ถึง 2.0 นะครับเพื่อนๆ อาจารย์ที่ปรึกษาเรียกเลยว่าถ้าเทอมต่อไปเตรียมโดน retire เลยนะครับ เราเองยังไม่รู้เลยว่า retire คืออะไรตอนนั้นนะครับนึกว่าเรียนไปส่งๆนะครับ ขอให้อย่าติด ศูนย์หรือว่าติดอะไรแบบเนี้ย ก็ได้แล้วกินแต่ C กับ D จนเรื่องเป็นเรื่องปกติไงก็นึกว่า C กับ D ทุกวิชาก็คงไม่มีปัญหา แต่มันไม่ใช่นะครับ สุดท้ายอาจารย์ที่ปรึกษาก็ให้คำแนะนำนะครับว่าจะควรจะผ่านไปยังไงยังไงควรที่จะ drop วิชาอะไรยังไงก่อน นะครับก็เรียกว่าเราเองก็ต้องทำงานหนักกว่าเพื่อนๆคนอื่น นะครับเพื่อที่จะชดเชยกับสิ่งที่เราเองเนี่ย ติดเกม นะครับในช่วงวัยเด็ก นะครับนั่นแหละ ก็เป็นประสบการณ์เลย แต่สุดท้ายก็สามารถฟันฝ่ามาได้ นะครับฟันฝ่ามาได้นะครับและเรามองย้อนกลับไปสิ่งที่เราทำผิดพลาด นะครับเราก็รู้นะครับว่าสิ่งที่เราผิดพลาดไปเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด นะครับหรือคนที่รู้จัก นะครับก็อย่างเช่นหลานผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับที่มา พูดคุยกันนะครับในช่วงคอมมาร์ตบ่อยๆหน่อยนะครับเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวก็จะ มาเจอกันอีกนะครับ ก็พยายามที่จะบอกนะว่าถ้าติดเกมเนี่ยมันหนีไม่ได้แน่นอนกับเด็กยุคนี้นะครับหันไปทางไหนเจอแต่เกมแต่เกมนะครับหนีไม่ได้ไปโรงเรียนเพื่อนก็พูดเกมนะครับต่อให้ตัวเองไม่เล่นนะครับก็ต้องเจอนะครับโอเคในเมื่อมันหนีไม่ได้ผมก็บอกว่า น้ำมันไหลเชี่ยวขนาดนี้ไม่ต้องไปขวางมันหรอก นะครับก็เข้าร่วมมันเลย นะครับแต่เข้าร่วมไปเรารู้ไงว่าถ้ามันติดเนี่ยมันเป็นระดับไหน ถ้าติดนักเล่นเกมนักชอบมากนักใช่ไหมครับก็ต้องหากิจกรรมต่างๆให้เขาได้แสดงผลงานแสดงฝีมือออกมานะครับผมก็เห็นนะครับเล่นตัวเกมอะไรนะครับเกมแนวแข่งลงแข่งรถบ่อยๆ นะครับ Forza Need for Speed อะไรแบบเนี้ย สมัคร Game Pass เลยนะครับเอาไปเล่นเลย นะครับ พอมีงานคอมมาไปแสดงฝีมือหน่อย ก็ไปล่ารางวัลมา ได้ของรางวัลหลายพันมานะครับหลายครั้งมาเหมือนกัน นะครับเห็นไหม ก็ไม่ได้ปล่อย skill หรือว่าทักษะในการเล่นเกมเนี่ยเสียเปล่าหรือว่าในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมานะครับกับตัวกิจกรรมที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยน่าจะไปหาเจอมานะครับเป็นของทางมอเกษตรจัดกิจกรรมในการสร้าง map ของตัวเกม Minecraft ให้เป็นไปธีมของแนวรักโลกของเขานะครับพลังงานหมุนเวียนก็เคยมาพูดกับเพื่อนๆแล้ว นะครับในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาไปฟอร์มทีมกันเอาเอง นะครับมันก็ไปทำมานะครับแล้วก็ได้รางวัลชมเชยไป 20,000 บาท นะครับกับสิ่งที่เขาชอบเล่นเมื่อตอนเด็กๆจนมาถึงปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่กับตัวเกม Minecraft ก็ได้แสดงฝีมือแสดงทักษะต่างๆแล้วก็ได้รู้จักการทำงานเป็นทีม นะครับเพราะเพื่อนๆบางคนที่อยู่ในทีมเขาเองนะครับก็อยู่ต่างโรงเรียน ต่างสถานที่นะครับแต่ตัวที่เป็นสื่อกลางคืออะไรครับเพื่อนๆคือวิดีโอเกมที่พวกเขาได้รู้จักกัน เห็นไหมครับมันมีทั้งดีและเสียอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยเลือกที่จะใช้เกมเนี่ยไปในทางด้านไหน นะครับ แต่สิ่งอื่นเนี่ยมันก็คงหนีไม่ได้ว่าคนที่ใกล้ชิดกับเหล่าเด็กๆต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นผู้ปกครองนั่นแหละ นะครับผู้ปกครองเองก็ต้องคอยเอาใจใส่ ดูนะครับน้อยมากจริงๆที่เด็กจะแบบโอ้โหสามารถ หาช่องทางด้วยตัวเองได้ นะครับแบบโอ้โหรู้ว่าเฮ้ยเกมเล่นมากไปมันไม่ดีนะส่งผลเสียกับการเรียนเฮ้ยหยุดก่อนดีกว่า นะครับตั้งใจเรียน นะครับมี นะครับเด็กที่มีความคิดแบบนั้นนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าในวัยที่เด็กนะครับประถมต้นมัธยมต้น นะครับถ้ามันไม่มีไกด์นะครับแล้วยิ่งสภาพแวดล้อมของเพื่อนๆอีกนะครับ ถ้าผู้ปกครองไม่ได้เอาใจใส่ เละเหมือนกับผมแน่นอนนะครับเพราะพ่อแม่ผมเนี่ยไม่ได้มีการศึกษามากนะครับเป็นพ่อแม่แบบหาเช้ากินค่ำแหละนะครับก็พูดง่ายๆ ประกอบอาชีพค้าขาย ก็อาจจะไม่ได้มีเวลาที่มาสอดส่อง นะครับสอดส่องมากสักเท่าไหร่ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมหยิบเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับเอามาให้เห็นว่าทั้งด้าน ที่แย่ๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับยังไม่หมดนะกับชีวิตของการติดเกมของผมนะยังมีอะไรเอามาให้พูดกับเพื่อนๆเนี่ยได้อีกเยอะนะครับแต่อันนี้ก็มาพูดกันในวันนี้กับตัวประเด็นที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะครับกับเกมแล้วก็ความรุนแรง นะครับเกมแล้วก็ความรุนแรง นะครับแล้วก็ตัวข่าวเนี่ยผมก็ยังพอเห็นปุ๊บเนี่ย ผมก็ยังมองนะว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยยังมองว่าไอ้พวกที่เราเล่นเกมกันอยู่เนี่ย เล่นเกมคอนโซลนะครับหรือว่าเล่นเกมบน PC เนี่ย เป็นพวกเด็ก ไม่รู้จักโต นะครับความรู้สึกของผมนะ เพราะว่าผมเองก็มีความรู้สึกกับคนรอบข้างเหมือนกันเวลาผมหยิบจอย controller มาเล่นเกม นะครับ กับตัวเครื่องเกมคอนโซลอะไรแบบนี้เขาก็เหมือนกับเราเองนะมีความรู้สึกว่าโอ้โหโตขนาดนี้แล้วยังเล่นเกมอยู่อีกเหรอ <coughs> พอมาดูในตัวข่าวที่พูดกันมาในวันนี้แล้วก็การนำเสนออะไรต่างๆเนี่ยตอนแรกนะผมไม่รู้นะ ผมนึกว่า คนก่อเหตุน่าจะเป็นช่วงวัยแบบเป็นเด็กมัธยมต้นหรือว่าวัยมหาลัยหรือเปล่าใช่ไหมครับ ความรู้สึกมันรู้สึกแบบนั้นไงแต่พอมาดูในอายุไม่ใช่ละ นะครับเป็นวัยแบบประชาชนทั่วๆไปแล้ว นะครับอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละผมเองมีความรู้สึกนะ ว่า ในบ้านเราเนี่ยยังคงมองคนเล่นเกม นะครับที่แบบหนักๆ hardcore ที่ติดเกมน่ะ และเป็นวัยแบบ วัยทำงานอะไรแบบนี้ มองว่าเป็นคนที่ยังดูไม่รู้จักโตนะครับไม่รู้จักโตนะครับ ยังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะครับแต่ถ้าลองย้อนไปถ้าพวกเขาเล่นเกมกันบนตัวอะไร เกมแบบเล่นแบบขำๆอ่ะ ทั่วๆไปมองว่าเฮ้ยเป็นการเล่นเกมแบบฆ่าเวลา นะครับไม่ได้ติดไม่ได้อะไรนะครับ แต่ถ้าพูดถึงมันก็คือเกมเหมือนกันแหละใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาพูดคุยเอามาแชร์ นะครับกับคำว่าเด็กติดเกมนะครับกับในแบบฉบับของ aconztv ที่มาพูดคุยกับเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับวันที่9กรกฎาคมนะครับส่วนเพื่อนๆล่ะ ติดเกมกันขนาดไหนกันบ้างก็เข้ามาแชร์มาพูดคุยกันได้นะครับหรืออยากจะพูดกันแบบในช่วงไลฟ์สดกับทางช่อง aconztv ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับกับทาง Line ID aconz ได้เลย นะครับเราก็จะได้มาพูดกัน ได้แบบออกรสออกชาติมากขึ้นมากกว่านี้ นะครับ สำหรับในวันนี้ ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงช่วงท้าย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ